ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNW Ranger และอยู่กับผมนนท์ในเกม Line Ranger กันนะครับ ก็วันนี้เป็นวันปิดลีก PVP อีก 2 ชั่วโมงครับปิดลีก ก็เพชรที่ได้มาก็แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณอยากจะเปิดไหมส่วนผมนั้น ไม่น่าจะเปิด อาจจะไปเปิดเกียร์นะครับ อาจจะมีคลิปเปิดเกียร์ แต่ก็ต้องดูว่าเพชรเดือนนี้จะจบที่เท่าไหร่ ผมอาจจะเปิด เพิ่มโอกาสรอบที่2นะครับสำหรับเกียร์นะ เพราะผมรู้สึกว่ารอบตีเกียร์ค่อนข้างจะเปิดยากนะ เอาตรงแล้ว ผมก็จะพยายามหาทีมที่มี โยแล้วก็ เต่าเลนเต่านะครับ เต่าเลน ผมก็จะพยายามหา2ตัวนี้แล้วกันเพื่อทดสอบ โอเค เจอทีมนี้ โอ้โห โหดมากนะครับ เป็นสเปรย์แม็ก ไม่เอาแล้วกัน ขอดี เอาวันจบลีกเราต้องคัดทีมนิดนึงนะครับ ไม่งั้นจบไม่ถึงลีกที่เราต้องการอีก ตัวบินไม่เอา เพราะผม ตัวกระบินไม่แข็งนะครับ โอเค งั้น โอเค ทีนี้พอได้อยู่ครับ ลองดูแล้วกัน มี โยด้วย โอเค ลอง ผมอาจจะแพ้ก็ได้นะ แต่ก็ขอลองดูสักทีนึงแล้วกัน เพื่อดูความสามารถ hyper ของโยนะครับ ว่าจะติดดีไหมในทีมกัน แต่ว่าเดือนนี้ก็โยเก่งนะครับ สำหรับเดือนนี้นะ ผมยอมรับเลยว่าเก่ง เพราะว่า cooldown Ranger ค่อนข้างจะไวมากในร่าง hyper นะครับ ลดอีก 30% ก็ ประมาณ อัญเชิญอยู่ที่ประมาณ 4 วิ น่าจะประมาณ 4 วินะครับ ในการเชิญตอน1ตัว โอเค โอ้ติดดีอยู่นะ แต่โยเป็นธาตุไฟครับผมค่อนข้างที่จะยืนยากนะก็ มีคนหลายคนนะครับที่ขอให้โยโดน buff ก็อาจจะโดน buff นะครับเพราะว่าขอกันเยอะนะครับ ก็ ทางเกตทางเพจทางการนี่ก็ขอเยอะนะขอให้ buff โยกับเต่าเลนนะครับ แต่มันก็ถือว่าดีนะครับผมความสามารถ hyper มัน สำหรับคนที่จะเล่นทางสายด้านตัวหนืดนะ ถ้าคุณจะเล่นสายด้านตัวหนืดคุณก็ควรจะมี2ตัวนี้เอาไว้นะครับส่วนผมไปเล่นสายแร่หนืดแทนนะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เอาแต่อยากได้เกียร์นะครับ โอ้ เจียเมื่อเขาเล่นดีมากเลยนะเอาตรงแล้ว โอเค เล่นดีมากในเจมมืดเขา โอเคแต่ทีมผมก็น่าจะจบได้นะจบคูณไวๆหน่อยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตัวอะไรน่าจะหมุนดุริยางยืนค้ำมั้งตายยากมากเลย โอเคจบไปแล้วนะครับหนึ่งตา ชนะไป โอเค ก็อีก600แต้ม ตอนนี้มีอยู่ 3,300 ครับ อยู่อันดับที่650กว่า ทีมนี้พอที่จะสู้ได้อยู่นะโอ้ แต่เขาไอ้ตัวนี้ได้อยู่นะครับได้อยู่ โอเคมาลอง มันจบลีกผมก็ยังมีคนนกสำรองอยู่นะครับอยู่ใน ตู้จดหมายเรียกว่าตู้จดหมายแล้วกัน ก็มีอยู่อีก5คนนกนะครับ โอเคไหนดูสิ อุ้ยลูเดียส ติดดีอยู่นะความสามารถ hyper หยุดเวลานะครับ โอเค ผมมองว่าลูเดียสดูน่าเล่นกว่านะแต่ว่าซับเดือนนี้นะผมยอมรับเลยว่าเลนนี่คือสุดยอดนะครับตัวละคร แต่ถ้าได้ buff ถ้า GM ทำการ buff อีกก็น่าจะเก่งอีกมากกว่านี้อีกนะ เพราะว่ามันเป็นความสามารถคิครับผม ยิงคิแรงนะครับ แต่ cooldown ผมมองว่าค่อนข้างจะนานไปหน่อยนะแต่ถ้า GM buff แล้วปรับ cooldown ลงก็ถือว่าน่าจะโหดเลยแหละ ตอนนี้ cooldown ตัวละครทั้งสองตัวละครอยู่นะครับอยู่ที่ โย skill แรก12นะครับ แล้วก็ skill 2อยู่ที่ hyper 9วิ เลนก็เหมือนกันเต่าเลนก็เหมือนกันนะครับ ก็ skill แรกที่สำคัญคือ skill stun ของเต่าเลนครับอยู่ที่12วิ แล้วก็ skill 2อยู่ที่9วิเหมือนกัน แต่เราก็จะเล็งไปที่ความสามารถหลักก็คือความสามารถแรกของเต่าเลนนะครับแต่ก็12วิไงนาน ทีมนี้อย่างละกันตัวบิน โอ้โหด ตัวบินอีกแล้ว โอเคมาลองเจอกับทีมนี้ดูแล้วกันชินจังแม็กซ์ซะด้วยแล้วก็ แม็กถึง8ตัวนะครับ ไม่แม็กอุ้ยแต่ก็เจมืดใกล้แม็กอยู่นะ มาลองนะครับ ก็ขอว่าให้ชนะแล้วกันเพราะว่าถ้าแพ้ก็ต้องน่าจะต้องใช้เพชรซื้อแล้วก็จบลีกนะครับ เพราะผมไม่ได้เล่น <laughs> โอเคไหนดูซิ โอเค พอที่จะสู้ได้อยู่นะ ค่อนข้างดูดีครับผม เฮ้ยความสามารถ hyper ติดอยู่นะทำเป็นเล่นไป เป็นความสามารถของรูเดียสนะครับ โอเคก็หวังว่าชินจังเขาจะไม่ได้ใส่ดาบคิคุนะ เพราะถ้าใส่น่าจะแตกนะครับผมเนี่ย โอเค โหแต่รูเดียสติดไม่หยุดเลยเว้ยความสามารถ hyper โอเคครับผม พอได้อยู่พอได้ โอเคน่าจะชนะได้นะครับ ก็เกมนี้เอ็ดเวิร์ดสเปย์แบกนะครับ โอเคไม่ใช้ item แล้วกันจะได้คะแนนเพิ่มขึ้น โอเค โอ้ยชินจังก็ยังติดแร่อยู่นะ ผมก็ยังอยากได้ชินจังนะก็ถ้ามี collabo อะไรที่คล้ายๆชินจังมาก็น่าจะเปิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเก็บอีกนานแค่ไหน โอเคชนะไป นิด300โอเคอยู่อันดับที่200คิดว่าอยู่อันดับที่300ซะละ งั้น โอเค งั้นเดี๋ยวผมรับตรงนี้เลยแล้วกัน อีก5คนนกครับผม โอเค โอเคลองดูนะครับ ทีมค่อนข้างที่จะโหดแล้วนะเริ่มตึงวันจบลีกนะครับ ต้องคัดทีมนะถ้าไม่คัดน่าจะแตกระเบิดเพราะบอทโหดมากโอ้โหนี่ไง โอ้โห เจอไอดีหลักพี่ทีเคนะครับ แล้วก็หยุดเวลา2ตัวตัดแร่กี่ตัวเนี่ย1 2เพิ่มแร่3ตัวด้วย3อ่ะลองดู อ่ะเพื่อคอนเทนต์แล้วกันอ่ะคอนเทนต์อ่ะช่างมันคอนเทนต์โอเค โอเคโอเคอ่ะ หยิบด้วยอ่ะโอเคใจสู้นะตัวกู อ่ะ โอเคไปลองจัดดูนะครับ ลองดู โอเคครับผมเล่นทีมไว ป๊อปป๊อปเฮ้ยกดตัวละครไม่ออกโอเคออกแล้ว เฮ้ยน้ำแข็งก่อนเหรอบอท อุ้ยติดแล้วความสามารถ hyper นะครับเอาแล้วนะเริ่มน่ากลัวแล้ว ชุบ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 โอเคผมขอจริงจังก่อนนะอาจจะไม่ค่อยได้ดูตัวละครนะครับ เรียก ตัวละคร จริงจังในการเรียกอยู่นะครับตัวละครคนหนึ่ง โอเคไหนดูซิ โอเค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 ได้ไหมได้ไหม โอเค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 จบไว้ครับผมจบไว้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  บอสซีโอไปทำงานไม่มีเกียร์มืดใช้ตรงนี้แทนโอ้โคตรอนาถครับผมเกียร์กังๆครับผมกับยูทูบเบอร์ชื่อดัง โอเคโอเคเราจะเป็นทีมตั้งรับนะครับเพื่อให้ฝ่ายบุกมา แล้วก็จะใช้เอ็ดเวิร์ดสเปรย์ลดระยะเอาเราก็จะได้เปรียบทางด้าน ทางการรบ โคตรเท่ คำพูดโคตรวิชาการ โอเค โอเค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  โอเคจบครับผมเป็นไงล่ะ โอเค ตอนนี้ quest ในชีวิตก็เริ่มสำเร็จแล้วนะครับก็ชนะมากี่คนแล้วนะชนะพี่ศิลปะมาแล้วชนะพี่กรณ์มาแล้วชนะ TK แล้วนะตอนนี้ คนต่อไปที่ผมต้องจัดการให้ได้คือคุณสุบัณฑิตคุณจันทิมา <laughs> เป้าหมายต่อไปโอเคแต่ก็ต้องการเกียร์เพิ่มแล้วนะ ขอดูเกียร์ของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ยเกียร์ โหดมาก โอ้ยเกียร์วิ่งด้วย นี่ไงไอศครีมมัดจิ๋ว เฮ้ยมัดไอศครีมจิ๋วไม่ได้ธาตุมืดเหรอ ทำไมเขาไม่ใส่กับเจมมืดอ่ะ อ๋อเขาอาจจะมาทดสอบทีมก็ได้นะครับ โอเค ก็น่ากลัวอยู่นะโอเคโอเค ก็ประมาณนี้ละกันก็จบคลิปสวยๆไปผมค่อยเล่นอีกสี่คนกที่หลังนะครับก็คงมีประมาณนี้เอ้ยแป๊บหนึ่งยังไม่จบแล้วกัน ก็ได้นี่มาตู้นะครับแล้วก็จะให้ดูกลบด้วยที่ผมมีในครอบครองณตอนนี้นะ โอเคไหนดูซิว่าเราต้องเหมาไหม ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าเราต้องเหมาไหม <laughs> โอเคนะครับน่าจะโดนเหมาตู้แหละ นั่นแหละ <laughs> น่าจะใช่ เอาละ กบแดงนั่นไงเหมาตู้แต่ไม่อะไรนะครับเพชรเราเยอะ ช่างมันโอเค ต่อไปก็กิวครับผม ผมโอเคชวนไปแล้วนะครับ โอเคก็ขอรับ hyper เลยแล้วกันครับโอเครับไป ซื้อเรียบร้อยเสียไปจาก500,000เหลือ40,000กับ ตากิวอีก60กว่าเหลือ6เอ้ยเหลือ9แล้ว โอเคเราก็จะมาดูกบกันนะครับ ก็ดูจากกบ ultra ก่อน ultra มีอยู่ทั้งหมด53ตัวนะครับ ก็ถ้าได้ collabo นี้มาก็อาจจะปั้นสักตัวหนึ่งถ้าได้มานะ โอเคต่อไปก็เป็นความสามารถ hyper ครับผม โอเค ไม่ใช่ความสามารถ hyper กบ hyper นะครับ ก็มีอยู่ 10 ตัว โอเค ก็ 10 ตัวนะ ก็ครึ่งหนึ่ง ทำ ครึ่ง max ได้ครึ่งหนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตู้เพิ่มโอกาสยังเหลือเวลาอยู่ไหม โอเค ตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพยังเหลือเวลาอีก 1 วันนะครับ ก็ถ้าใครอยากเปิด คู่เทพรอบที่ 2 ก็ต้องน่าจะรอประมาณกลางเดือนนะครับ อาจจะมาอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะ ส่วนตัวผมนั้นก็ไม่รู้ แล้วก็รอความสามารถนะครับว่าจะ buff ขึ้นมาหรือเปล่า ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะ buff แล้วก็น่าจะเป็น cooldown อาจจะลดลงหรือเปล่า หรือว่าจะมีอะไรค่าแฝงเพิ่มมากขึ้นนะครับ อาจจะมีกระเด็นก็ได้นะครับ หรือเพิ่มความเร็วอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้แล้วกันก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนเรนเต๋าเนี่ยไอเต๋าเรนเนี่ยน่าจะ cooldown น่าจะลดลงนะครับ ถ้า GM buff ส่วนความสามารถหลักๆนะที่เราต้องการคือความสามารถแรกครับผม แต่ cooldown น่าจะนานไปหน่อย เขาอาจจะปรับเหลือให้เหลือ 9 วิก็ได้นะครับ ก็ถ้าใครเปิดได้แล้วก็ดีใจด้วยครับผม ที่คุณได้ตัวนี้มา ในอนาคตคุณอาจจะเล่นทีมตัวหนืดก็ได้ ก็ผมก็มีประมาณนี้แล้วกัน ก็ชนะพี่tkแล้วพอใจแล้วนะครับ ก็จบลีกก็อีก 2 ชั่วโมงก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ขอให้โชคดีในการสุ่มกันนะครับ ก็ bye ครับผม
Summer.